ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องนรกต่อไป เอเมื่อวันก่อน หลวงปู่ไปจบตรงไหนนะ ที่จะจำไม่ได้หลวงปู่แก่นะ แต่ไม่เป็นไรทับหน่อยก็ยังดี เป็นว่าวันนี้จบเรื่องของพระเจ้าเนมิราชเพราะว่าหลวงปู่ไม่อยากจะเล่าให้นาน ไม่อยากจะถ่วงเวลา หลังจากเรื่องนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องมโหสถแม้เรื่องมโหสถนี่ลูกหลานที่รักสนุก เรื่องมโหสถนี่เกี่ยวกับการใช้ปัญญานะลูกหลานอย่าลืมทิ้งนะจ๊ะ ถึงเวลาก็ฟังรับฟังกันจะได้รู้ว่าโอ้คนโบราณโบราณนี่เขามีปัญญาดีอย่างนี้ เขาไม่ใช่แบบโง่ๆนะ เราฟังคนที่มีปัญญาเราก็เกิดปัญญาไปด้วย ฟังต่อไปนะจ๊ะวันนี้จบแน่ ท่านพาท่านพาไปดูสัตว์นรกที่ถูกนายนิติบาลจับโยนลงไปในบ่อ ซึ่งเต็มไปด้วยถ่านเพลิงแล้วก็ใช้อาวุธทิ่มแทง ท่านบอกว่าสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์ประพฤติตนไม่ดี ชอบละเมิดลูกเขาเมียเขา จึงได้ใช้กรรมอย่างนี้ไอ้ละเมิดลูกเขาเมียเขาก็คือผู้ชายเจ้าชู้ไง ไอ้ลูกเขาเนี่ยนะ ถ้าพ่อแม่เขาอนุญาตผู้ปกครองอนุญาตไปร่วมรักไม่ได้นะลูกหลานที่รักตกนรกขุมนี้เมียเขาก็ไม่กัน วันก่อนนั้นไปจบเอาตอนที่ผู้หญิงเจ้าชู้มีผัวแล้วก็ยังไปเที่ยวยุ่งกับชายอื่น นรกขุมนี้เป็นผู้ชายเจ้าชู้ไม่เลือกลูกเขาเมียใคร จะนึกว่าลูกสาวเขาตกลงด้วยแล้วโอเคนี่ไม่ได้ทั้งพ่อแม่เขาอนุญาตก่อนผู้ปกครองอนุญาตก่อน ต่อมาท่านมาตลีเทพสารถี จึงได้นำพระเจ้าเนมิราชมาทอดพระเนตร นะยังไม่หมด มาดูยังไม่หมดนะ ก็พอดีมีเทพบุตรองค์หนึ่ง เข้าไปแจ้งว่ามีเทวบัญชา จากพระอินทร์ ให้เชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราชไปเทวโลกโดยเร็ว นี่ขัดคอซะแล้วจะดูนรกให้เยอะๆสักหน่อยแม่ แต่ว่าที่ให้ไปโดยเร็วเพราะอะไรเพราะไอ้วันเวลาของนรกกับสวรรค์เนี่ยมันไม่เหมือนมนุษย์หลานลูกรัก มนุษย์นั่นแต่หากว่าเป็นมนุษย์ขุมใหญ่นะ เก้าอ่ามันเท่าไหร่นี่จะเป็นเก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวัน สำหรับเทวดานี่ก็สำหรับเทวดาชั้นจาตุมหาราช ห้าสิบปีของเราเป็นหนึ่งวัน ดาวดึงส์นี่หนึ่งร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวัน ชั้นยามาสองร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวัน ชั้นดุสิตสี่ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวัน ชั้นนิมมารดีแปดร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขานะ และชั้นประนิมิตวสวัสดีนี่พันหกร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวัน นี่ได้พาเที่ยวเผลอในนรกไปวันเดียวแล้วกระดูกกระเดิกไปเหลือพระเจ้าเนมิราช เดี๋ยวคนอยู่ข้างหลังเขาจะตายหมดพระเจ้าเนมิราชมีบุญนี่ไม่อาจจะยังไม่ตายก็ได้ แต่กลับไปพวกเก่าๆตายหมดพวกเหลือแต่เด็กๆเกิดใหม่มันก็ไม่รู้จักพระเจ้าเนมิราชมันก็จะยุ่งกันประโยชน์ไม่มี ฉะนั้นพระอินทร์ท่านจึงมีเทวบัญชาให้เทวดามาเชิญมาบอกกับ มาตลีเทพสารถี บอกว่าอย่ามัวชมเพลินไปนะ ว่าเดี๋ยวคนที่เขานั่งคอยอยู่นั่นมันจะตายเสียหมด ให้เชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราชไปเที่ยวเมืองเทวดาดูบ้างไปเร็วๆอย่าไปช้า วันนี้หลวงปู่ก็เลยไปเร็วๆเหมือนกันจะได้จบเร็วๆท่านมาตลีเทพสารถีได้ทูลทูลพระเจ้าเนมิราชว่าบัดนี้มีเทวัญชาจากท้าวโกสีสกเทวราชคือพระอินทร์ ให้รีบเสด็จไปเทวโลกการทอดพระเนตรสัตว์นรกเห็นจะต้องยุติเพียงเท่านี้แล้วพระเจ้าค่ะ แล้วท่านมาตลีเทพสารถีก็ชักรถมุ่งหน้าไปสู่เทวโลกเห็นไหม คนเนี่ยท่านดีที่อย่างบูชาเขาก็ยังสรรเสริญยังบูชาเทวดาก็ยังสรรเสริญยังบูชา ถ้าไอ้คนเลวๆชอบนินทาชาวบ้านชอบเบียดเบียนชาวบ้านทำล้างผลาญชาวบ้านทำประเทศชาติให้ชิบหายมันไรเนี่ย ไอ้คนประเภทนี้สัตว์นรกมันยังด่าเลย เพราะไปแย่งที่มัน เนี่ยแล้วก็พาคนลงนรกมา เอาละเล่ากันต่อไป เดี๋ยวเขาจะหาว่าด่าชาวบ้าน เมื่อพระเจ้าเนมิราชเมื่อเสด็จไปสู่เทวโลกได้ทอดพระเนตรเห็นวิมานของนางเทพธิดา ชื่อว่าวารุณี มียอดห้ายอด ประดับไปด้วยแก้วมณี มีสวนมีสระน้ำมีต้นกระบะพฤกษ์ ไอ้ต้นกระบะพฤกษ์เนี่ยมันนึกอยากจะเอาเงินก็ได้อยากจะเอาทองก็ได้อยากจะเอาแหวนก็ได้ อยากเอาเสื้อกางเกงก็ได้เขาเรียกว่ากัลปพฤกษ์ ถ้าเรียกกันง่ายๆเรียกต้นไม้สารพัดนึก ได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วนางเทพธิดาวารุณีนั่งอยู่ มีนางเทพอัปสรคือนางฟ้านางสาวสวรรค์พันหนึ่งพันแวดล้อมอยู่ ท่านเนตรถามท่านมาตลีเทพสารถีว่า เทพธิดาวารณีนี้ได้ทำกรรมอะไรไว้ จึงได้มาเกิดในที่นี้ ท่านมาตลีเทพสารถีก็กราบทูลว่านางเทพธิดามีนามว่าวารุณีนี้ สมัยเมื่อเธอเป็นมนุษย์เป็นสาวใช้ของพราหมณ์ผู้หนึ่งแม่นี่เป็นคนใช้นะลูกนะ นางได้กระทำหน้าที่จัดอาสนะในบ้านอาสนะก็คือที่นั่งนะ ผ้าปูนั่งโต๊ะปูนั่งเก้าอี้สำหรับนั่ง จัดอาสนะในบ้านของพราหมณ์ให้แก่บรรดาพระภิกษุ ที่ไปเทศที่ไปฉันที่ไปเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็ถวายสลากภัตสลากภัตหมายความว่า เวลาที่เขาจะทำบุญกันเขาไม่เจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่งเขาทำสลาก แล้วก็มีเลขวางวางไว้หน้าพระเราจับถูกเลขอะไรตรงกับพระองค์ไหนไปถวายองค์นั้นอย่างนี้เขาเรียกสลากภัต นางได้บริจาคทานเห็นไหมจ๊ะ จากให้ทานอย่างลูกๆหลานๆไปโรงเรียนแล้วไปเที่ยวเพื่อนไม่มีกินก็แบ่งให้กินบ้าง เพื่อนไม่มีใช้ก็แบ่งให้ใช้บ้างเห็นก็ทานก็สงเคราะห์เห็นสุนัขมันหิวก็เอาเอาขนมเอาข้าวให้มันกินบ้างอย่างนี้เขาเรียกให้ทาน แล้วก็รักษาศีลคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่รังแกชาวบ้านไม่ลักไม่ขโมยใครไม่ยื้อแย่งคนรักของคนอื่นไม่โกหกมดเท็จไม่กินไม่ดื่มสุราเมรัย ไอ้สุราของกลั่นเมรัยของหมักดองอย่างน้ำตาลเมาน้ำขาวโอเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกเมรัย ไอ้ที่เขากลั่นมาแล้วเขาเรียกสุราและเฮโรอีนกินยาฝิ่นสูบกัญชาอย่างนี้เป็นต้น นางจึงได้นางรักษาศีลจึงได้มีวิมานอยู่อย่างนี้เห็นไหม สวยแจ๋ววิมานเป็นแก้ว ทำไม่ยากนะจ๊ะ เป็นเป็นเทวดานี่ทำไม่ยากทำสบายๆเป็นคนดีสักหน่อย ลักษณะของคนดีแล้วก็ท่านมาตลีเทพสารถีได้พาพระเจ้าเนมิราชไปทอดพระเนตรวิมานของเทพบุตร แล้วจึงทูลกรรมที่เทพบุตรทั้งหลายเหล่านั้นได้ทำแต่แถวหนุนหลังให้ทราบตามลำดับดังนี้ ทีนี้เขารวบแล้วนะ ว่ามีวิมานทองแสงสว่าง เหมือนกับแสงอาทิตย์อ่อนๆมองดูสวย เทพบุตรในวิมานนั้นประดับประดาไปเครื่องประดับเกลือพรมีแสงแวววาววับ แล้วก็มีเทพธิดาผลัดกันเปลี่ยนกันมาเฝ้า ท่านบอกว่าเทพบุตรองค์นี้เมื่อสมัยเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีอันจะกินหมายความพอมีสตังค์บ้างไม่ร่ำรวยนัก สร้างกุฏิถวายพระสงฆ์ แล้วก็แล้วก็ตั้งนิตยภัตคำว่านิตยนิตยภัตนี่หมายความถวายทานเป็นปกติคือเอาข้าวไปให้มา แล้วก็นมไปให้บ้างตามกำลังไม่มากนัก บำรุงพระสงฆ์ผู้อาศัยที่กุฏินั้นเป็นประจำ ถวายผ้านุ่งถวายอาหาร เสนาสนะคือที่อยู่เช่นเตียงต่างเป็นต้น และถวายตะเกียงถวายแสงไฟฟ้าอะไรก็ตามแสงสว่าง รักษาอุโบสถศีลทุกวันพระจึงได้มีวิมานอย่างนี้ ลูกหลานพอทำได้ไหมจ๊ะ เข้าใจว่าข้อต้นทำง่ายนะจ๊ะ แต่ข้อนี้ไม่แน่ถ้าไม่แน่ก็ไม่เป็นไร ถ้าอย่างวารุณีก็ยังดี ต่อมาก็พามาดูวิมานแก้วผลึก แก้วผลึกเป็นยังไงถามคุณพ่อคุณแม่นะ คุณปู่ก็จำไม่ค่อยได้ สูงยี่สิบห้าโยชน์โอ้โหสูงจังเป็นแก้วผลึกมีราคาสูงกว่าเพชรตั้งเยอะ สูงยี่สิบห้าโยชน์มีเสาทำด้วยแก้วเจ็ดประการโอ้โหมหาศาลลูกหลานที่รักเฮ้ยแก้วเจ็ดประการราคามัน เท่าเม็ดเท่า มันเท่าตาแมวนี่นับเป็นสิบเป็นร้อยร้อยล้านในราคานะ มีกระดิ่งห้อยอยู่รอบๆมีธงทองธงเงินปักสวัย มีสวนดอกไม้มีสระน้ำมีนามเทพสอน ฟ้อนรำขับร้องอยู่ตลอดเวลา เทพบุตรในวิมานนี้เมื่อเป็นมนุษย์รักษาศีลให้ทานมีสัจจะมีความไม่ประมาทจึงมีวิมานอย่างนี้ รักษาศีลนะจ๊ะ แล้วก็รู้จักให้ทาน มีสัจจะหมายความพูดตรงไปตรงมาสัญญากับใครยังไงก็เป็นตามนั้นเรื่องจริงยังไงพูดตามนั้น มีความไม่ประมาทหมายความว่า ไม่ยอมละความดีระวังศีลให้บริสุทธิ์ พยายามให้ทานไปเสมอระวังถ้อยคำของพูดระวังสัญญา อย่างนี้จึงได้มีวิมานอย่างนี้แม้หน้ากูจะไม่จบจะมั่งลูกหลานเดี๋ยวลัดมาริ้วๆๆไปเลยนะ แล้วต่อไปก็พาไปชมวิมานแก้วมณีสูงงานมีเทพบุตรอยู่ เสียงกึกก้องไปด้วยการขับร้องฟ้อนรำ ประโคมดนตรีอันไพเราะจับใจยิ่ง ท่านกล่าวว่าเทพบุตรเหล่านั้นเมื่อเป็นมนุษย์ได้ก่อสร้างอารามคือสร้างวัด แล้วก็ทำคลอง ให้มีน้ำไหลเล็กๆก็ได้คลองเล็กๆเป็นรางน้ำ แล้วก็ทำสะพาน ถวายจีวรถวายอาหารยารักษาโรค และเสนาสนะ แก่บรรดาพระสงฆ์ในจิตเลื่อมใสจึงได้วิมานอย่างนี้ เอาต่อไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะไม่จบ แล้วก็ต่อมาก็มาชมวิมานแก้วผลึกอีกวิมานหนึ่งแก้วผลึกนะ มียอดหลายยอดมีสวนปกคลุมไปด้วยดอกไม้นานาชนิด มีแม่น้ำใสสะอาดไหลรินอยู่รอบๆวิมาน มีนางอัปสรห้อมล้อมอยู่เหลือหลาย เทพบุตรนี้เมื่อเป็นมนุษย์ได้สร้างอารามคือสร้างวัดสร้างบ่อน้ำสร้างสระสร้างสะพาน ได้บริจาคทานรักษาศีลอยู่เสมอจึงได้จึงได้วิมานอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปชมวิมานอีกวิมานแก้วไพฑูรย์ มีแสงแก้วไพฑูรย์ระยิบระยับออกจากฝาวิมาน มีเสียงตะโพนติ้งเถงติ้งปะติ้งเถงอะไรนะ มีเสียงฆ้องอย่างไพเราะจับใจ ท่านบอกว่าเทพบุตรองค์นี้เทพบุตรในวิมานนี้ เมื่อเป็นมนุษย์ได้ปฏิบัติเช่นเดียวกับเทพบุตรวิมานอื่นๆที่กล่าวมาแล้ว เหมือนกันนะสร้างบ่อน้ำสร้างอะไรพวกนั้น ต่อมาท่านมาตลีเทพสารถีเห็นว่า ถ้าจะล่าช้าเกินไป มันจะนานเกินไปพาชมแค่นี้ก็พอ เพราะเป็นตัวอย่าง จึงได้กราบทูลพระเจ้าเนมิราชว่าข้าแต่ท่านมหาราช เจ้า ข้าแต่ท่านมหาราชเจ้าที่อยู่ของสัตว์นรกผู้ทำกรรม ชั่ว และสถานที่อยู่ของคนที่ทำความดี พระองค์ก็ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นแล้วพอสมควรแล้วสองสามแห่ง ขอเชิญพระองค์เสด็จไปสำนักของท่านพระอินทร์เถิดพระเจ้าค่ะแหม นี่เป็นพระอินทร์เอ้ไปหาพระอินทร์เลย เมื่อกราบทูลดังนี้แล้วก็ขับเวทยันรถต่อไป ได้ผ่านภูเขาใหญ่เจ็ดลูกผ่านสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช ผ่านเขาจิตตโกฏซึ่งมีรูปพระอินทร์ปรากฏอยู่ จากนั้นจึงผ่านเข้าไปดูประตูประตูเทพนคร แล้วจึงเข้าไปสู่สุธรรมสภาสุธรรมสภาคือที่ประชุมเทวดาเหมือนสภาของเรานี่แหละ รัฐสภา บรรดาเทวดาที่นั่งคอยพระเจ้าเนมิราช เมื่อได้ทราบว่าเสด็จมาแล้วต่างก็ถือของหอมเครื่องอบและดอกไม้ของทิพย์ ไปคอยรับเสด็จตรงทางที่จะเสด็จมาถึงเห็นไหมคนดีที่อย่างเทวดายังเคารพเลย เมื่อพระเจ้าเนมิราชเสด็จมาถึงหมู่เทวดาก็อัญเชิญพระองค์ให้เสด็จลงจากเวทยันตราชรถเข้าสู่เทวสภา พระอินทร์ก็ทูลเชิญให้ประทับนั่งบนทิพอาสน์ บรรดาเทวดาทั้งหลายได้กราบทูลด้วยความยินดีว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าพระองค์เสด็จมาดีแล้ว เสด็จมาแต่ไกลก็เหมือนใกล้ขอพระองค์จงเสด็จประทับเสวยทิพสมบัติ แล้วก็ยับยั้งอยู่ที่ทิพอาสน์อันเป็นที่อยู่ของหมู่เทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เถิด แน่มันดีที่อย่างนี้ จะให้อยู่บนสวรรค์ทั้งทั้งที่ยังไม่ต้องตายจากความเป็นมนุษย์คนดีลูกหลานที่รักเอ้ย พยายามทำตามอย่างพระเจ้าเนมิราชนะ อย่างนี้ไม่ทันจะตายเทวดาก็ยังเชิญให้นั่งให้อยู่บนนั้น ถ้าจะถามว่าถ้าอยู่บนนั้นแล้วจะตายไหมก็ต้องตอบว่าไม่ตายหรอกจนกว่าจะหมดบุญบารมี ร่างกายทั้งหมดถ้ารับรองเมื่อไรร่างกายจะเป็นทิพย์ทันที เราว่ากันต่อไปพระเจ้าเนมิราชได้สดับดังนั้นจึงได้ทรงตรัสว่า สิ่งที่ได้มา ก็เพราะผู้อื่นย่อมไม่มีสิทธิ์แก่ตนเนี่ยเห็นไหมนะ หมายความที่การมาคราวนี้พระองค์ไม่ได้มาเองก็เพราะอาศัยเอารถไปรับรถที่ไปรับจึงมาได้ ฉะนั้นทรัพย์สมบัติในเทวโลกนี้ถือว่ายังไม่ได้สิทธิไม่ใช่สิทธิของตนจริงๆหม่อมฉันไม่ปรารถนาสิ่งที่คนอื่นให้หม่อมฉันจะทำเองและจะได้ไป และจะ ได้และจะได้ไปเพราะสิ่งที่เป็นสิทธิหม่อมฉัน ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของหม่อมฉันหมายว่าจะทำมันขึ้นเองการที่จะไปแบ่งสมบัติของเทวดามาให้เนี่ยไม่เอา อำนาจของความดีอย่างนี้ตนเองทำได้ ฉันจะต้องทำอย่างนั้น เมื่อหม่อมฉันกลับไปมนุษย์โลกหม่อมฉันจะบริจาคทานจะรักษาศีลจะสำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์คือสำรวมตา ตาไม่ยินดีของทั้งหมด หูไม่ยินดีในเสียงหมายความตาดีหูดีใจดีนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ว่าอะไรไม่ประทุษร้ายคนอื่นด้วยตา เห็นตาแล้วก็ไม่อิจฉาหูได้ยินก็ไม่อิจฉานี่เป็นต้นเรียกสำรวมอินทรีย์ เพื่อให้ได้รับผลของความสุขอันเป็นสิทธิ์ของหม่อมฉันอย่างแท้จริง นี่หมายความว่าท่านเห็นสวรรค์แล้วนี่แหมเรื่องเล็กๆนี่แหมเขาทำหน่อยๆเขายังมาได้ที่ท่านทำอยู่แล้วมันก็มีสิทธิ์เท่าๆกัน พระเจ้าเนมิราชเมื่อประทับบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ เจ็ดวัน เจ็ดวันในมนุษย์นะ เจ็ดวันในมนุษย์นี่บนดาวดึงส์ไม่กี่นาทีหรอก เพราะร้อยปีของมนุษย์จึงเป็นหนึ่งวันในเทวดาในในชั้นดาวดึงส์ จึงได้อำลาบรรดาเทวดาทั้งหลายมีพระอินทร์เป็นต้นกลับสู่จากกลับจากเทวโลก เมื่อเสด็จมาถึงเมืองมิถิลานคร จึงได้ทรงประชุมราษฎรแล้วตรัสเล่าเรื่องที่พระองค์ได้ผ่านพบเห็นมา ตั้งแต่ทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรก แล้วก็อธิบายชมวิมานบนสวรรค์ให้ให้ราษฎรฟัง แล้วก็ตรัสสรุปว่าถ้าหากว่าผู้ใดต้องการจะไปอยู่วิมาน ก็ขอให้ประพฤติตนชอบ บริจาคทานรักษาศีล หมายความว่าทำตนให้ชอบบริจาคทานคือให้ทานแล้วก็ชอบรักษาศีลได้ดี นี่อย่างบรรดาท่าน ประชาชนทั้งหลายในที่ช่วยกันสงเคราะห์คนยากจน อย่างที่หลวงปู่ตั้งหลวงปู่ได้รับพระบรมราชานุมัติ จากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้ตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารนี่ เราให้ทานไม่จำกัดนี่เป็นเทวดาแบบนี้สบายๆ ลูกหลานมีอะไรนิดๆหน่อยๆมียาหน่อยๆมีขนมนิดๆก็มามาผสมกันก็ได้นะไม่ต้องมาก จะได้ไปอยู่สวรรค์อย่างพระเจ้าเนมิราชและเทวดาพวกนั้น สำหรับพระเจ้าเนมิราชครองราชสมบัติโดยชอบธรรมตลอดมา จนวันหนึ่งพระภูษามาลากราบทูลว่าคนตัดผม ขอเดชะ เวลานี้เกศาของพระองค์งอกแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงได้รับสั่งให้ถอนพระเกศางอกนั้นมาดู ถอนด้วยแหนบทองคำแล้วก็วางบนพระหัตถ์ทอดพระเนตรเห็นพระเกศางอกเส้นนั้น จึงสลดพระทัย คิดว่านี่เราแก่แล้วนะ ออกบวชดีกว่าจึงออกบวชทันที ทรงเรียกราชโอรสมาตรัสถามว่าลูกรักพ่อจะขอมอบราชสมบัติให้แก่เจ้า พ่อต้องการจะบวชนะเห็นไหม ท่านพ่อท่านแก่ผมผมงอกต้องบวชลูกพอแก่ผมงอกก็บวชเหมือนกัน ราชโอรสทูลถามว่าข้าแต่พระราชบิดา ทำไมพระองค์จะทรงผนวชเสียเล่าพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเนมิราชจึงตรัสว่าเทวทูตปรากฏกับพ่อแล้ว คำว่าเทวทูตคือเทวดาแสดงก็หมายถึงว่าผมหงอกตนเอง เพราะมันแก่แล้ว คือผมบนศีรษะของพ่อเนี่ยมันหงอกความหนุ่มของพ่อหมดไปแล้ว จึงถึงคราวที่พ่อจะต้องบวชแล้ว แหมเลิกกันทีนะแก่แล้วก็บวชพะโถยเอา เมื่อพระเจ้าเนมิราชมอบราชสมบัติให้แก่พระราชโอรส เสร็จแล้วก็ทรงออกผนวชคือบวช เจริญพรหมวิหาร พรหมวิหารก็คือจิตนึกมีความรักอยู่เสมอไม่เกลียดใคร แล้วก็สงสารเกื้อกูลเขามีความสุข อารมณ์ไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีก็พลอยยินดีด้วย แล้วก็ทำใจวางเฉยเมื่อคนอื่นทำให้ไม่ถูกใจไม่โกรธใช่ไหมอย่างนี้เรียกพรหมวิหารสี่ แล้วก็ทำอภิญญาสมาบัติคือเจริญสมาธิ แล้วได้อภิญญาสามารถจะเหาะเหินในอากาศได้นิรมิตได้มีหูเป็นทิพย์ แล้วก็มีตาเป็นทิพย์ รู้ใจคนอื่นระลึกชาติได้อย่างนี้เป็นต้น เขาเรียกกันว่าอภิญญา เดี๋ยวนี้ก็ฝึกกันได้เยอะแยะแล้วนะลูกหลานที่รักอภิญญาเนี่ย เขาเที่ยวสวรรค์เที่ยวนรกกันสนุกสนานโอ้เยอะ ไอ้ที่ที่เล่ามาในหนังสือเนี่ยของเล็กน้อยนะยังแหมถ้าไปชมเองมันสวยเหลือเกิน เขาทำกันได้เยอะ อย่าไปคิดว่างมงายนะลูกหลานที่รักนอกจากคนตาบอดหูหนวกเท่านั้น เจ้าพวกตากระทู้หูกระทะนี่แหละมันบอกก็ไม่มีไอ้ตากระทู้มองอะไรไม่เห็นหูกระทะมองอะไรไม่ได้ยิน ในเจ้าพวกที่แมวดีมันก็เหมือนตามันก็เหมือนตากระทู้หูมันก็หูกระทะคัดค้านความเป็นจริงหลวงปู่ขอโต้อันนี้ขอสู้เต็มที่ ว่าถ้าใครเก่งจริงเคยเชิญมาทดลอง และต้องทำตามสั่งให้ได้นะจะพบสวรรค์พบนรกจริงๆเวลาต่อมาปรากฏมาถึงเวลาสวรรคตถึงเวลาตายท่านก็ไปเกิดบนชั้นเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นเทวโลก เป็นอันว่าเรื่องนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสจบ พระองค์ก็ทรงตรัสอริยสัจสี่กับบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายกับคนผู้รับฟัง เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าเองนะ ท่านบอกว่า คนเกิดแล้วมันบรรทุกข์ทุกข์มาเพราะความอยากคือตัณหา อยากมีผัวอยากมีเมียอยากจะคดโกงชาวบ้านเขาโกรธอยากโกรธชาวบ้านอยากจะทำร้ายชาวบ้านเขา แล้วหลงมัวเมาตนเองคิดว่าตนจะไม่ตาย ลักษณะเช่นนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์นี่เพื่อความสุข ขอให้คนทุกคนตัดโลภะความโลภด้วยการให้ทาน พยายามตัดความโกรธด้วยการรักษาศีล ตัดความมัวเมาในชีวิตโดยใช้ปัญญาพิจารณาพิจารณายอมรับนับถือกฎของธรรมดา กฎธรรมดาที่คนเกิดมาแล้วก็คือหนึ่งเรามีความเกิดขึ้นมาแล้วต้องมีความแก่เป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ เราจะต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ เราจะต้องมีความความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นเราไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ เรามีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างพระเจ้าเนมิราช เมื่อสมเด็จพระบรมโลกนาถเทศจบพระและคนที่ฟังก็เป็นอรหันต์กันเป็นแถว แล้วพระองค์ก็ทรงประมวล ประมวลชาตินะว่าคนสมัยนั้น พระอินทร์สมัยนั้นเวลานี้มาเกิดเป็นพระอนุรุทธในสมัยพระองค์นะ สำหรับมาตลีเทพสารถีก็มาเกิดเป็นพระอานนท์ พระเจ้าเนมิราชมาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรดาบริวารของพระเจ้าเนมิราชคือราษฎรทั้งหมดก็มาเป็นพุทธบริษัทในสมัยนี้ เอาละลูกหลานที่รักมองดูเวลาเหลืออีกครึ่งนาทีพอดีก็จบเรื่องพระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์ ขอลูกหลานที่รักของหลวงปู่ทุกคน จงเป็นคนดีอย่างพระเจ้าเนมิราชและบุแล้วก็ ราษฎรของพระเจ้าเนมิราช ลูกหลานทุกคนจะมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า อะไรสำหรับวันนี้ก็จบเรื่องพระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์แล้ว ขอลูกรัก และหลานรักผู้มีน้ำใจใสเป็นแก้วและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี